สวัสดีค่ะ นี่คือ ต้นแว่นแก้วหรือแว่นฟ้าเนี่ยค่ะ อย่างคนไทยพี่ๆคนไทยที่อยู่ ที่รู้จักกันในเมืองนี้ เขาพาเรียกว่าบัวบก ตอนนั้นน่างามงาม ไม่มีเวลาที่จะเก็บเขาไปกิน แต่วันนี้จะต้องเก็บแล้วค่ะ เพราะว่าเพลี้ยมันเริ่มมาพ่นน้ำหวาน พ่นน้ำหวานลงที่ใบแล้วต่อไปตัวเพลี้ยแบนๆสีน้ำตาลจะมาเกาะอยู่ใต้ใบค่ะ ปลูกไว้กระถางเล็กๆกระถางเดียวเนี่ยค่ะ เพราะว่ามันไม่มีที่วางกระถางแล้ว ส่วนอันนี้เป็นดอก อีกหน่อยคงจะเป็นผล จะมีบัวบกเหมือนบัวบกบ้านเราผักหนอกบ้านเรา นั่นก็พี่คนไทยให้มา ก็จะมีดอกแบบนี้นะคะ เป็นเถา เป็นเถายาว เป็นเครือยาวไป แล้วก็จะมีดอกอยู่ตรงซอกใบ แล้วคิดว่าดอกนั้นน่ะต่อมากลายเป็นผล เพราะว่ามันเล็กมากค่ะ จากนั้นทุกปีก็จะงอกขึ้นมาใหม่เนี่ย ปีนี้ก็งอกขึ้นมาใหม่อีกหลายต้นเลยค่ะ จะถอน เสียดายเพราะว่า ถอนทิ้งไปหลายก้านแล้วนะคะไปหลายใบแล้ว เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบเนี้ย ที่ถอนทิ้งไปเพราะว่ามันไม่มีเวลาเก็บกิน เนี่ยจะเหลืองแบบเนี้ยค่ะ ถอนทิ้งไปวันละ 3-4 ใบ ลองคิดดูฮะถอนทิ้งมาเป็นเดือนแล้ว เนี่ยค่ะจะเหลืองๆแบบเนี้ย แล้วถ้าตาดีๆ มันจะมีตัวเพลี้ยเกาะอยู่ใต้ใบ เมื่อวานเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยค่ะ มายืนทำวิดีโออยู่ตรงเนี้ย พอมาดูเพลี้ย พอมาดูผักเนี่ยเหนียวเหมือนกับเอาน้ำเชื่อมมาราดที่ใบเลย จึงจับมาแบบนี้ พอเมื่อเช้าเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ก็เอาใบ ของผักกาดฝรั่งเอ้ยผักกาดหอมป่าที่ขมๆ จะเอามาทาตามใบ หายหมดเลยไอ้ที่เป็นเหนียวๆค่ะ นี่ไง อันนี้ก็ เริ่มเป็นแบบนี้ละ ถึงต้องรีบ ดึงออกให้หมด เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้แล้ว เนี่ย ภาพมันไม่ชัด ภาพมันเป็นยังไงก็ไม่รู้ พอดึงออกแป๊บเดียวก็งอกขึ้นมาใหม่ ดูที่ดอกเขาเนี่ย คงเป็นผล คงเป็นเมล็ดแล้วแหละ มันไม่มีที่วางกระถาง ถ้ามีที่วางจะปลูกอีกกระถางหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นผักที่มีประโยชน์ นี่ ต้องให้ดูตรงนี้ค่ะ เพราะว่ามันแคบ เนี่ยค่ะ ก็จะดึงไปแบบนี้ดูก้านยาว กลิ่นเหมือนบัวบกเลย ที่ไม่ได้เก็บไปกินเพราะช่วงนี้จะกินผัก ใบพลูคาว ที่เก็บมาพลูคาวนั้น กินแทบไม่ทันเหมือนกันค่ะ อุ๊ยนี่ไปถอนดอกเขาหรือเปล่าเนี่ย ใช่จริงๆด้วยเนี่ย ถอนดอก นั่นนะคะเกือบดึงแล้ว เนี่ย โอ้เกือบดึงแล้วเมื่อกี้ แล้วตัวเพลี้ยค่ะมันจะมาเกาะที่กระจก กระจกมันจะเป็นเหนียวเหนียวเหมือนกับเอาน้ำอ้อยเหมือนกับเอาน้ำเชื่อม มาทา มันร้ายกาจมากนะเพลี้ยเนี่ย ดึงยากเพราะว่า มันยืนลำบาก มันแคบมากค่ะ นี่ค่ะ ต้องให้ดูไกลๆ กินได้หมดเลยเนี่ยทั้งยาวๆเนี่ยค่ะ ถ้าที่บ้านเราเขาไม่กินกันนะแบบเนี้ย เห็นที่ปลูกใส่อ่าง เอามาวางไว้ตรงข้างนอกฟุตบาทหน้าบ้านค่ะไม่มีใครกินเลย ยังเคยเห็นเลยค่ะตามหน้าบ้านต่างๆ เขาจะปลูกผักอันนี้เอาไว้ ส่วนมากจะกิน ที่เป็นบัวบกอีกแบบนึงมากกว่า เนี่ย มันดึงไม่ได้ แล้วนี่กินน้ำเก่งด้วยนะ ถ้า จะรดแบบวันเว้นวันไม่ได้เลย จะเหี่ยว เหี่ยวแล้วพอมารดเขาก็ฟื้น น่ะ กระถาง จะลื่น จะเลื่อนโอ้ ดึงยาก ต้องดึงแบบนี้ จะดีกว่าตัด หอมหอม เนี่ยถ้าตาดีๆจะมองเห็นเป็นเพี้ยนะคะสีดำๆน่ะ มันแบนติดใบเลยแหละโอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่หรือเปล่าไม่รู้ตาไม่ดี อันนี้ดึงไม่ได้ถ้าดึงแล้ว มันจะหลุดออกมาเพราะว่าดินตรงนั้น เกาะแน่นอยู่ จะดึงเฉพาะอันที่ดึงได้ เนี่ยปลูกง่ายง่าย เก็บกินได้ตลอดปีเลยค่ะ ดูมีเพี้ยไหมไม่มี ไม่น่าเชื่อนะเมื่อคืนเนี่ยยังเหนียวเหนียวอยู่เลย เหนียวเป็นน้ำเชื่อมเลยค่ะ พอเมื่อกี้มาดูเอ้า มันหนีหมด ต้นมะกรูดเหมือนกันค่ะตายไปแล้วมะกรูด มันมาพ่นน้ำหวานใส่แบบนี้แหละ แล้วก็จะเป็นตัวแบนๆสีน้ำตาลอยู่ใต้ใบมะกรูด พยายามที่จะฆ่าแล้ว ตอนนั้นยังไม่รู้สรรพคุณของผักยาต่างๆนะคะไม่ได้เอามาใช้มะกรูดเลยตายเลย และอีกอย่างหนึ่งต้นตำลึง ไปเลื้อยอยู่บนต้นมะกรูดอีกค่ะ นั่นก็ทำให้มะกรูดตาย ดูตำลึงค่ะคุณอะดูสิขนาดไหนอะเลื้อย อยู่ที่นี่ตำลึงใบแก่ก็เก็บกินค่ะ <laughs> เพราะว่ายอดตำลึงมันมีน้อย และไม่มีขายนะคะในเมืองนี้ ไม่มียอดตำลึงขายนะเมื่อกี้รากหลุดขึ้นมา โอ้ยมือไปบังนู่นน่ะงามงามอันนี้ดิลองคิดดูนะคายน้ำหวานใส่เต็มกระจกค่ะ นี่ดีนะที่เช็ด เอาน้ำผักเขียวๆ ขมๆค่ะมาเช็ด มันกลัว เกลียดมากเลยเพลี้ย สมัยอยู่upstate จะมี นั่นค่ะรถบรรทุก นี่ยังคันเล็กนะ เห็นรถบรรทุกทีไรนึกถึงน้องน้องจิต เคลลี่ฟาร์ม อันนี้เป็นใบ ดูสิ ไม่อยากจะตัด มันจะไปโดนดอก นี่ <laughs> กล้องเอียง วันนี้อากาศข้างนอก ดูสิคะไปดูบรรยากาศอยู่ฝั่งแมนฮัตตันเหมือนเป็นหมอก มันจะมองไม่เห็นยอดตึกค่ะ เหมือนเป็นหมอกแล้วก็มันยังไงไม่รู้อากาศบรรยากาศแบบเนี้ย มันสลึมสลือหู ยังมีคนไปนั่งกินอะไรปูเสื่อ ไม่ใช่ปูเสื่อค่ะ ปูผ้าน่าดอกเขา นั่นเสียงเรือ เสียงเรือตำรวจ ตำรวจบ้านเมืองเนี้ยขับรถ ขับเรือเก่งเก่งค่ะ เยอะนะเนี่ย จะเอาใบนี้ให้ดูเนี่ย สงสัยเนี่ยค่ะ มันเป็นเพลี้ย จะให้ดูตัวมัน คิดว่าใช่ เนี่ยค่ะ เนี่ย นี่คือตัวมัน มันจะเกาะอยู่แบบนี้ นี่ยังน้อยนะคะ มันจะเป็นตัวแบนๆสีน้ำตาล ภาพมันไม่ค่อยชัดยังไงไม่รู้ อันนั้นรถขายไอติม ศูนย์ก็ยังไม่เปิด เอาโทรศัพท์ไปซ่อมไม่ได้เลย อุ้ย อุ้ย ไปเด็ดโดน โอ้โห โอ้ไม่ใช่ นึกว่าไปเด็ดโดนดอกเขา เนี่ยค่ะ เนี่ย ไอตัวเพลี้ย นี่ คิดว่าใช่นะ ป่านนี้บ้านที่เคยไปขอใบบัวบกเขานะคะ เขาเป็นคนจีนที่เคยทำวิดีโอทำคลิปลง บัวบกเขาปลูกเต็มหน้าบ้านเลย เต็มสนามหน้าบ้านเลยค่ะ บัวบกนะคะ ไม่ใช่แบบนี้ ขอเข้ามาปีที่แล้วเขาใจดี เขาบอกว่าจะดึงเอาแค่ไหนก็ได้ แต่ดึงมาไม่กี่ต้นค่ะ เกรงใจ ปีนี้ยังไม่กล้าที่จะไป รอให้เชื้อโรคมันซากว่านี้ก่อนค่ะ อุ้ย ใช้คำว่าซาละเมิดลิขสิทธิ์หรือเปล่าก็ไม่รู้ อู้ <laughs> นี่ ยาว ผู้ชายบ้านนั้นนะ แสดงว่าเขามีเม็ดบัวบกแน่ๆ ไม่งั้นนะบัวบกเขามันไม่เต็มสนามแบบนั้นน่ะ คงเอาเม็ดมันหว่าน เยอะเยอะ ปีนี้ยังไงจะพยายาม อันนี้เป็นส้มกบค่ะ ส้มกบ ตรงนี้เลอะหน่อยนะคะ นี่เป็นไช้ที่ว่าเหมือนใบหอม เอามาปลูก ดูสิขนาดเก็บแค่เนี้ย ตั้ง10 นาทีละโหเยอะเยอะเยอะไม่เป็นไรหรอก ดึงไปให้หมด ดีกว่าให้เพลี้ยมาลง พอเพลี้ยมาลงแล้วมันเสียดาย มันดูดน้ำหวาน เอ้ย ดูดน้ำเลี้ยงไปหมดเลย เพลี้ยนี่กำจัดยากนะคะ เพราะว่ามันซุกตัวอยู่ในดินในกระถางนี่เนี่ยค่ะ นี่เนี่ยใบ เนี่ยเขาเห็นไหมเขาเกิดขึ้นมาอีก ปลูกง่ายง่ายนู่น อันนี้ดอกใช่ดอกจริงๆเนี่ย ดอก ต้องไม่ให้โดนดอก อายุมากขึ้น ยืนเอียงตัวหน่อยก็เจ็บตรงชายโครง แล้วก็เอื้อมมือหยิบของผิดจังหวะ ก็ปวดกล้ามเนื้อโหแย่ค่ะ มันหนีไม่พ้นหรอกสภาพแบบนี้มันเป็น เออนะ <laughs> นี่อันนี้เป็นดอกเขาทิ้งไว้ตรงนี้เห็นไหมยังเยอะอยู่เลยค่ะ เก็บให้หมดใส่ถุงเข้าตู้เย็นไว้ นี่อันนี้ นี่ ไม่ได้ลงไปดูเห็ดเลยไม่ใช่คำว่าเลยไม่ได้ลงไปดูเห็ดค่ะเพราะว่า คงอีกนานเห็ดถึงจะ เกิดขึ้นมาอีกถ้าสมมุติว่า เขาชอบอากาศแบบนี้นะคะแต่ว่าเห็ดถั่วเป็นเห็ดที่ชอบอากาศเย็น นี่ใบนี้นี่ถ้าเป็นแบบนี้ค่ะ ต้องรีบดึงทิ้งเลยไม่ว่าจะไปเจอที่ต้นพริกหรือต้นอะไรเนี่ยถ้าแบบนี้ค่ะ ใบแบบนี้ต้องรีบดึงออก ตำลึงก็เหมือนกันนะคะถ้าเจอใบแบบนี้ถ้าไม่รีบเด็ดทิ้งนะมันจะไหม้ลามกันไปเลยเหมือนนานหลายปีมาแล้วที่มีโรคชนิดหนึ่งเขาเรียกโรคไบรท์นะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าแปลเป็นภาษาไทยยังไงมันเกิดกับมะเขือเทศใบมะเขือเทศจะเป็นจุดแห้งๆแบบนั้นค่ะ หูยปีนั้นมะเขือเทศนี่ แต่ไม่รู้ว่าที่รัฐที่ประเทศอื่นเป็นหรือเปล่าอันนี้เป็นในอเมริกานะคะปี 2004 หรือ 2003 เนี่ยไม่แน่ใจ เขาต้องตัดแล้วก็ขุดหลุมให้ลึกที่สุดแล้วฝังนะก็ไม่ใช้วิธีเผานะ มันอันตรายมากที่ถ้าหากเป็นใบลวกๆแบบนั้นน่ะ นี่อันนี้ก็เนี่ยก็เกือบจะเหี่ยวแล้วไม่ได้เก็บ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมขอบคุณทุกท่านที่กด Subscribe ให้ขอฝากช่องนี้ ช่วยกด Subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะขอบคุณมากๆไว้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ